รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา Cknews
ที่จังหวัดตราดหลวงตารำคาญใบตาลกรุงรังจุดไฟเผาเกิดลามไหม้ต้นไทรจะไหม้กุฏิกู้ภัยแจ้งดับเพลิงช่วยดับได้ทันเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชาวบ้านข้างวัดกลางชัยมงคลตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยให้ช่วยดับไฟที่กำลังลุกลามไหม้ต้นไทรข้างกุฏิที่พักสงฆ์หลังรับแจ้งจึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไปถึงที่เกิดเหตุพบหลวงตาชื่นนามสมมุติพระลูกวัด อายุเจ็ดสิบ ห้าปีของวัดกำลังนั่งดูไฟที่ลุกไหม้ต่อต้นไทรที่อยู่ติดกับต้นตาลอายุกว่าหนึ่งร้อยปีของวัดซึ่งเปลวไฟพวยพุ่งลุกลามไหม้ต้นไทรและยังถูกกระแสลมพัดฟุ้งกระจายไปทั่วลานวัดขณะเดียวกันยังไหม้สายไฟฟ้าภายในวัดและกำลังจะลุกไหม้กุฏิที่พักสงฆ์ที่อยู่ข้างต้นไทรด้วยอาสาสมัครกู้ภัยจึงแจ้งไปยังหน่วยดับเพลิงเทศบาลเมืองตราดนำรถดับเพลิงมาช่วยฉีดสกัดดับไฟไว้ได้ทันโดยใช้เวลาในการฉีดดับไฟนานกว่าสามสิบนาทีจึงสามารถดับไฟได้ พระหลวงตาชื่นเล่าให้ฟังว่าตนเองกำลังจะส่งน้ำเห็นว่าต้นไทรที่ตายแล้วแต่ก็ทางต้นตาลใบตาลร่วง หล่นมาเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นจึงกวาดใบตาลและใบไม้ต่างๆและมากองรวมกันไว้ที่โคนโต๊ะต่อไทรพร้อมกับจุดไฟเผาเพื่อจะให้ไฟไหม้ต่อต้นไทร ไปด้วยหลังจากนั้นก็มานั่งเฝ้าดูไฟไหม้แต่ปรากฏว่าไฟได้ลุกลามโหมไหม้อย่างรุนแรงชาวบ้านแตกตื่นและแจ้งอาสากู้ภัยมาช่วยดับไฟดังกล่าวอาสาสมัครกู้ภัยตรวจสอบขอให้หลวงตาชื่นใช้สายยางฉีดน้ำดับไฟแต่หลวงตาชื่นไม่ยอมอ้างว่าแจ้งเจ้าอาวาสแล้วหลังการทำให้วัดสะอาด จนไฟลุกลามจะไปไหม้กุฏิจึงต้องแจ้งหน่วยดับเพลิงเทศบาลตราดมาช่วยดับ
ดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่